ติดล้อกำไรโต สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ NPL ต่ำสุดในกลุ่ม ล่าสุดนะครับเงินติดล้อก็ได้มีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ออกมาแล้วนะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก หก ล้านนะครับเติบโต สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสามของปีที่แล้วนะครับเหตุผลก็มาจากรายได้นะครับเติบโตขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยนะครับคือคุณภาพของสินทรัพย์นะครับ NPL ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดในอุตสาหกรรม เราไปดูราคาของตัวติดล้อกันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าตอนที่เข้ามานะครับราคา ไอ พี โอ นะ สามสิบหกจุดห้า นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดเอาไทม์ไฮอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นขาลงนี่คือกราฟมันนะครับหรือว่ากราฟรายเดือนลงมาโดยตลอดแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าทุกคนสังเกตดูเนี่ยนะครับราคาของติดล้อตอนนี้นะครับมันเขาเรียกว่าทะลุแนวต้านขาลงในภาพใหญ่ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูภาพที่เล็กกว่านั้นคือกราฟรายวันนะครับหรือว่ากราฟ day ตอนนี้นะครับเงินติดล้อเนี่ยเออล่าสุดนะลงไป low เนี่ยนะครับเกือบเกือบสิบ บาทนะ สิบจุดสาม หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเงินติดล้อนะครับส่วนแนวต้านด้านบนนะครับจะอยู่ที่บริเวณประมาณสัก ยี่สิบสองจุดสี่ ครับคือแนวต้านของเงินติดล้อทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราไปดูตัวงบการเงินของบริษัทนี้นะครับพอดีบริษัทนี้เขาเพิ่งมีการเปลี่ยนโครงสร้างมาเลยมีให้เราดูเนี่ยแค่นี้นะครับแต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ย งบ เก้า เดือนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณกำไรนะครับ สามพันเก้าร้อย ล้าน ปีนี้นะครับงบปี หกแปด นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ากำไรจะทะลุ ห้าพัน ล้านนะครับกำไรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้าน แล้วถ้าเกิดว่าเราดูแบบว่าย้อนหลังกลับไปนะครับตอนเนี่ยดูเงินติดล้อบ่อยตอนจำได้จริงๆบริษัทเนี่ยกำไรเนี่ยนะครับกำไรสุทธิโตทุกปีแต่ราคาหุ้นเนี่ยลงทุกปีเหมือนกันนะครับต้องมาดูครับว่าตอนนี้ติดล้อเนี่ยมีโอกาสที่จะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังกราฟมันก็ฟ้องแบบนั้นนะครับตัว อาร์ โอ อี นะครับอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นหรือกำไรเมื่อเทียบกับเงินลงทุนนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเงินไปลงในตัวติดล้อเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งปีผ่านไปกำไร สิบห้าจุดสองหก ถือว่าโอเคนะครับส่วน margin หรืออัตรากำไรสุทธิก็ดีนะครับ ยี่สิบสองจุดหกห้า คือกำไรเทียบยอดขายหมายความว่ายอดขายหนึ่งร้อยบาทเนี่ยติดล้อจะกำไรถึง ยี่สิบสองจุดหกห้า เกือบเกือบยี่สิบสาม บาทเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยตัวเนี้ยดูดีนะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าราคาจะไปได้ไกลสักแค่ไหนนะครับราคาเหมาะสมต่อไปเช็คมาล่าสุดนะครับนักวิเคราะห์เนี่ยประเมินอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ ยี่สิบสี่จุดหก สูงสุดเนี่ยให้อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด แล้วก็เงินปันผลนะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ